เออเอาเอาดูหลายคนนั่นอีกแล้วนี่จ้ะ
รัดกุมรัดกุม
ละถุง ไอ้จัดการ
รอบนี้สิพาแหย่ไข่มดแดงอยู่หน้าบ้านพักครูนะครับในการแต่งตัวของเราแต่งตัวแบบรัดกุมนะครับมิดชิดบ่เพื่อบ่ให้มดแดงมันสามารถมุดเข้าไปในกางเกงเราได้นะครับห้างมดแดงก็บ่ได้อยู่สูงนะครับเมื่อเอื้อมก็ถึงแล้วนะครับนี่ครับเราแหย่ห้างแรกครับมดไข่มดแดงก็ตกใส่ตาที่เราเตรียมไว้นะครับผมนะด้านหน้าบ้านพักครูนี่มีอยู่สามห้างนะครับนี่ห้างที่สองครับกำลังแหย่ไข่มดแดงนี่เป็นอาหารที่มีประโยชน์นะครับมีโปรตีนนะครับนี่ครับห้างที่สามครับเบิ่งเอาครับพุ่นนะตกปกเป๊กปกเป๊กโอ้ตาสวรรค์ครับพุ่นนะว่าได้ซัวเข้าไปก็ไข่มดก็ตกลงมาแล้วครับพุ่นนะโอ้ได้หลายครับ นี่ครับห้างที่สามนี่ได้ได้หลายครับ มาครับทีนี้สิให้เบิ่งผลงานครับเอาแง่แล้วแล้วนี่นะครับเอาลงมาก็สิเบิ่งผลงานกันครับ ได้หน่อยได้หลายนะครับมดแดงก็กัดครับ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้ของเกียงได้แต่ว่า พุ่นนะกัดหูกัดคอนะครับเบิ่งครับโอ้เบิ่งเบิ่งอยู่ในกระตาครับเท่าที่ใส่น้ำนะครับ
นี่ต้องนี่ต้องไข่เลย